สวัสดีครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับกับอุปกรณ์อะไหล่เทพนะครับ ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันคือว่า ด้วยเทคโนโลยีของสนามแข่งนะครับ ก็หลาย ๆ อย่างถูกถ่ายทอดออกมาเป็นอุปกรณ์แต่ง รวมถึงการเพิ่มความปราดเปรียวกับสรีระของตัวรถทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ถูกเรียกว่าจัดมาเพื่อประสาน เสริมความลงตัวนะครับ โดยอุปกรณ์แต่งเนี่ยหรือพวกเหล่าบริษัท after market ทั้งหลายเนี่ยครับก็ได้สร้างและออกแบบชิ้นงานนะครับ เพื่อรองรับนะครับความต้องการของผู้ขับขี่นะครับ ว่าแต่ละคนจะชื่นชอบสไตล์การขับขี่แบบไหน โดยเฉพาะเหล่าบรรดาพวก naked นะครับหรือ street naked naked sport เนี่ยสิ่งที่สำคัญสุดเลยของการปรับแต่งของเขาก็คือว่ารถจะต้องมีความปราดเปรียว ซึ่งแน่นอนเลยว่าในเรื่องของความปราดเปรียวเนี่ยการดีไซน์และอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างเนี่ยต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสนามมาด้วย อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับที่จะพูดถึงนะครับในวันนี้ นั่นก็คือ ชุดฝาถังน้ำมันนะครับ ฝาถังน้ำมันเนี่ยถามว่าอ้าวแล้วฝาถังน้ำมันเนี่ยได้รับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสนามแข่งยังไง ในการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเรียกได้เลยว่าฝาถังน้ำมันเนี่ย จะต้องมีการเปิดปิดที่เร็วรวดเร็วและง่าย และสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าการใช้เวลาในการเติมน้ำมัน ยิ่งถ้าใช้เวลาน้อยเท่าไหร่ จะยิ่งมีผลเท่านั้น ซึ่งถามว่าอ้าว การแข่งขันรถรอบเนี่ยหรือการแข่งขันทางเรียบ มันไม่จำเป็นต้องเติมน้ำมันนี่ แต่ในการกลับกันถ้าเป็นการแข่งขันในระดับ Endurance ซึ่งจะใช้รถสปอร์ต การเติมน้ำมันเนี่ยการเข้ามา service รถในแต่ละครั้งเนี่ย ที่วางแผนเอาไว้เนี่ย ในเรื่องของการเติมน้ำมันมีผล ถังน้ำมันจะต้องปิดสนิทและต้องสามารถเปิดได้ง่าย ซึ่งอาจจะแตกต่างกับอย่างรายการ MotoGP หรือ World Superbike เงี้ย เริ่มต้นเติมปุ๊บเนี่ยสามารถปล่อยรถออกไปและร่วมทำการแข่งขัน จนจบการแข่งขันเนี่ย ตามจำนวนรอบที่กำหนดแล้วก็เข้ามาค่อยเข้ามา service แต่ในการแข่งขัน Endurance เนี่ยในแต่ละครั้งที่ลงไปเนี่ยจะมีการกำหนดเลยว่า จะกี่รอบถึงจะกลับเข้ามา service และในแต่ละครั้งที่กลับเข้ามา service เนี่ยระยะเวลาความเร็วทุกอย่างเนี่ยถือว่ามีผลทั้งนั้น ซึ่งถังน้ำมันฝาถังน้ำมันเนี่ยซึ่งเขาเรียกว่าเป็นแบบQuick System เนี่ยก็คือแบบเปิดที่มีความรวดเร็วเนี่ยก็ในแต่ละค่ายเขาก็จะมีการออกแบบมา อย่างของในตัวของ CNC Racing เขาจะออกแบบมาให้ง่ายก็คือว่าจะเป็นใช้มือหมุนได้เลย โดยการหมุนเนี่ยก็คือจะมีการกดแล้วก็หมุนให้ตัวฝาเนี่ยเปิดขึ้นมาได้ แต่อย่างของ Rizoma ยังคำนึงถึงนะครับ ในเรื่องการใช้งานบนถนน ซึ่งอาจจะมีใครมาแอบกดหรือแอบเปิดอะไรอย่างนี้ Rizoma ก็จะออกแบบมานะครับ โดยมีตัวอุปกรณ์พิเศษสำหรับใช้ในการเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ โดยอุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยคือจะเป็นตัว เป็นคล้ายๆกุญแจนะครับ แต่เป็นถือว่าเป็นอุปกรณ์พิเศษ จะมีมานะครับ กล่องหนึ่งก็จะมีให้มา 2 ตัวนะครับ โดยลักษณะการใช้งานนะครับ ก็เสียบเข้าไปด้านหน้านะครับ และกดเพื่อหมุน ปกตินะครับ และตัวชิ้นฝาเนี่ยก็จะหลุดออกมา ซึ่งถ้าดูจากข้างหลังนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ กดปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดออก แล้วก็สามารถยกออกมาได้ เช่นเดียวกันครับเวลาปิดก็เหมือนกันครับ กดแล้วก็หมุนปิดเข้าไป เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นความคล่องตัวในดีไซน์แบบว่าในแบบของมอเตอร์สปอร์ตแต่เราไม่ต้องใช้กุญแจ แต่จะมีเครื่องมือพิเศษ อันนี้คือ Rizoma ก็ออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานบนถนนด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสนามแข่งมาด้วยเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของดีไซน์การปรับแต่งที่บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลย คือต้องการความปราดเปรียว หลายๆคนเนี่ยในการปรับแต่งเนี่ย บางโคนท้ายเนี่ยจะเป็นจุดสิ่งแรกเลยที่ทุกคนอาจดูว่ามันเทอะทะไม่สวยไม่ถูกใจนะครับ เพราะฉะนั้นในการถอดประกอบในการถอดบังโคลนท้ายออกเนี่ยก็จะมีผลนะครับในเรื่องของขายึดไฟเลี้ยว ในเรื่องของขายึดแผ่นป้ายทะเบียน ซึ่งแน่นอนเลยว่ายังมีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่อยู่ณตรงนั้น แต่พวกเรา after market ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Rizoma ก็ดี Lightech ก็ดี RNG ก็ดี หรือแม้แต่ทั้ง Moto Dynamic ก็คำนึงถึงตรงนี้นะครับ ก็จัดการออกแบบนะครับ สร้างชิ้นงานขึ้นมาครับในรูปแบบต่าง ๆ นะครับ อย่างของตัวนี้นะครับของ RNG นะครับ ออกแบบมาสำหรับใส่กับ Monster นะครับ 795 796 นะครับ นะฮะก็คือว่าหนึ่งเลยก็คือตัวชิ้นงานเนี่ยทำมาจากโลหะ นะครับแล้วก็ชุบเป็น powder coat เป็นสี powder coat นะครับที่ให้ความทนทานนะครับเพราะเป็นการจับสีด้วย กรรมวิธีของ เขาเรียกเป็นกรรมวิธีอิเล็กทรอนิกส์ใช้ประมวลใช้มวลไฟฟ้านะครับในการจับสีนะครับนอกจากนี้นะครับตัวลักษณะของตัวชิ้นงานนะครับออกแบบมานะครับหนึ่งก็คือตำแหน่งของขายึดไฟท้าย ที่จะต้องมีการยึดให้ไฟท้ายอยู่กับที่นะครับสองก็คือขายึดไฟเลี้ยว ตำแหน่งนี้ครับเพื่อใช้ติดตั้งไฟเลี้ยวนะครับสามก็คือขายึดแผ่นป้ายทะเบียน ซึ่งตรงนี้แน่นอนเลยครับว่าเขาจะมีไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับตามกฎหมายเลยนะครับเขาก็จะต่อแต่ด้วยความกระทัดรัดนะครับเขาก็จะเลือกใช้เป็นหลอด LED นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นดีไซน์นะครับของทาง R&G นะครับใส่กับMonster นะครับ ส่วนตัวนี้ครับก็เป็นของ Moto Dynamic ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้จะมีความกระทัดรัดมากกว่า ใส่กับMonster เช่นเดียวกันนะครับก็คือสังเกตดีๆเลยนะครับก็คือจะมีตัวในตำแหน่งของตัวรูยึดสำหรับใส่ไฟท้ายนะครับขายึดสำหรับใส่ไฟเลี้ยวเหมือนกันครับแล้วก็ตัวแผ่นป้ายนะครับ สำหรับใส่แผ่นป้ายทะเบียนแล้วอย่างนี้ครับก็มีเป็นไฟ LED นะครับสำหรับส่องสว่างนะครับให้เห็นแผ่นป้ายนะครับ และของ Rizoma นะครับหรือ Lightech ก็จะเป็นแบบเดียวกัน นะครับแต่ Rizoma นี่จะมีเพิ่มทับทิมขึ้นมาด้วยนะครับของ Lightech ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้จะเป็นของ Lightech ก็จะมีการเพิ่มทับทิมท้ายขึ้นมานะครับซึ่งในแต่ละตัวนะครับก็อย่างที่บอกครับออกแบบมาเน้นในเรื่องของความกระชับและปราดเปรียวนะฮะโดยแต่ละชิ้นเนี่ยสามารถประกอบและติดตั้งได้เองถ้าเกิดไม่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวหลอดไฟหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆนะครับโดยอุปกรณ์เหล่านี้สามารถเข้าไปติดตั้งนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าแทนที่ในชุดของการทำงานของตัวอุปกรณ์เดิมได้เลยนะครับของตัว standard ติดรถนะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าถ้าอยากจะเน้นในเรื่องของความสวยงามเน้นเรื่องความปราดเปรียวนะครับในดีไซน์ที่คุณชอบนะครับของแต่ละอุปกรณ์ของแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันอันนี้อยู่ที่ว่าคุณน่ะชอบแบบไหนนะครับ
วันนี้ชีสเค้กจะพาไปเปลี่ยนสีไฟหน้าจากสีขาวธรรมดาให้เป็นสีชา
BB Motor by X-Speed เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กับศูนย์รวมอุปกรณ์ตกแต่งรถบิ๊กไบค์และมินิไบค์ชั้นนำของเมืองไทย ในงาน BB Motor by X-Speed Grand Opening Day บรรยากาศในงานจะสนุกแค่ไหนเราไปชมกัน